ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการยืนยันนักเตะใหม่ทุกคนหรือว่ายืนยันการแจกฟรีหลังการอัปเดตนะครับก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้างทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็สิ่งแรกที่ต้องเจอนะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับ login bonus ก็คือ login ครบ 7 วันนะครับรับไป 60,000 GP และก็ 50 ทองนะครับรวมไปถึง Carnival Campaign คนนี้ก็จะมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าจะมีการแจกทองฟรีเพิ่มเติมอีก 1 สัปดาห์นะครับ และต่อมาคืนนี้ทุกคน แพ็คของ Player of the Week คนบอกเลยว่ามาตามคาดจริงๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กันทุกคนแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับก็คือมีมาทั้งหมด 11 คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดย เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับทุกคนเดแคนไรท์นะครับบูโน่ กิมาไรครับทุกคนแล้วก็มีจูดเบลลิงแฮมครับทุกคนเตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมบัสโตนี่นะครับแล้วก็อังเดรโอนาน่านะครับ ก็มาตามนี้อย่างแน่นอนนะครับก็คือเมื่อเกมเปิดมานะครับเจอกันแน่นอนสำหรับ 11 คนนี้นะครับก็คือเล็งใครไว้บ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของแพ็ควันจันทร์แพ็คเพิ่มเติมนะครับเป็นตำนานของแนวรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทุกคนหรือว่าอังกฤษลีกกราเดียนนะครับก็มีตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทุกคนเลยก็ 2 ตำนานจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนตามนี้เลยนะครับว่าจะเป็นกวาดิโอทุกคนราฟาเอลวารานนะครับคิเรนชิปเปียดีซาซี่อะไรประมาณนี้นะครับก็รอเจอกันได้เลยนะครับสำหรับแพ็คเหล่านี้นะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีก็ยังเป็นในส่วนของ Carnival Campaign อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าจะอยู่กับเราอีก 1 สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับสำหรับ Carnival Campaign เหล่านี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกงานอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตนะครับก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ